เรียนคณะกรรมการและผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่การโต้วาทีของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสองในญัตติสื่อสังคมออนไลน์ไม่ได้ทำให้สังคมแย่ลง กระผมนายวรกิจสารพันธ์เป็นพิธีกรในวันนี้ และกระผมขอแนะนำผู้โต้วาทีทั้งสองฝ่ายดังนี้ หัวหน้าฝ่ายเสนอนายธนภูมิชวีวัน ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่หนึ่งนายอภิสิทธิ์สมานฉันท์ ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สองนายวชิรพลชูเนตร หัวหน้าฝ่ายค้านนายวิสรุตคำไหล ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่หนึ่งนายกฤษณพงศ์ ดาบภู ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่สองนายยศพัฒน์ภาวัน ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่สามนายณัฐพลอุ่นใจ ขอแนะนำคณะกรรมการดังนี้ หนึ่ง นายเทวกูลป่าสน คนที่สอง นายขัตติยะใสแสง สาม นายวิสรุตบุญประสิทธิ์ คณะกรรมการจับเวลา นายภัทรพลอุ่นใจ ขอแนะนำกติกาการแข่งขันดังนี้ หนึ่ง เนื้อหามีความถูกต้องตามญัตติที่กำหนด สอง การเสนอข้อเท็จจริงมีเหตุผลอ้างอิงได้เหมาะสม สาม การโต้แย้งและโต้ได้ตรงจุด สี่ บุคลิกท่าทางและการใช้น้ำเสียงวาทศิลป์ ลำดับต่อไปขอเชิญหัวหน้าฝ่ายเสนอขึ้นมาโต้วาทีในญัตติครับ เชิญครับ
เรียน ประธานและผู้ฟัง
เปิดไมค์ดี
เรียน ประธานและผู้ฟังทุกท่าน กับผมนายธนภูมิทวีวรรณ จะมาเสนอญัตติว่า สื่อสังคมออนไลน์ไม่ได้ทำให้สังคมแย่ลง เพราะปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมออนไลน์ไม่ได้เกิดจากตัวสื่อเอง แต่เกิดจากพฤติกรรมและวิจารณญาณของผู้ใช้ สื่อสังคมออนไลน์เป็นเพียงเครื่องมือ เช่น โทรศัพท์ หรือโทรทัศน์ หากใช้ด้วยความรับผิดชอบ ก็จะเกิดประโยชน์ต่อสังคมอย่างมหาศาล ไม่ว่าจะเป็นสื่อ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสาร การศึกษา หรือการช่วยเหลือกันในยามวิกาล วันนี้ฝ่ายเสนอจะพิสูจน์ให้เห็นว่า หนึ่ง สังคมออนไลน์ช่วยพัฒนาสังคม สอง ปัญหาที่เกิดขึ้นสามารถแก้ไขได้ สาม โทษของสังคมออนไลน์ไม่ควรถูกโยนให้กับสื่อเพียงฝ่ายเดียว ขอบคุณครับ
จากที่หัวหน้าฝ่ายเสนอได้สรุปมาข้างต้นเกี่ยวกับสื่อสังคมออนไลน์ ไม่ได้มีแต่เรื่องแย่ๆอย่างเดียวนะครับ ลำดับต่อไปขอเชิญหัวหน้าฝ่ายค้านขึ้นมาโต้วาทีครับ เชิญครับ
เรียนประธานและผู้ฟังทุกท่าน กระผม นายวิศรุต คำไหล หัวหน้าฝ่ายค้าน จะมาโต้ญัตติที่ว่าสื่อสังคมออนไลน์ไม่ได้ทำให้สังคมแย่ลง เพราะในความเป็นจริงสื่อสังคมออนไลน์เป็นเพียงเครื่องมือที่มนุษย์สร้างขึ้น การที่สังคมจะดีหรือแย่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวสื่อ แต่ขึ้นอยู่กับวิธีการใช้วิจารณญาณและความรับผิดชอบของผู้ใช้ หากใช้อย่างถูก สื่อสังคมออนไลน์กลับเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยพัฒนาให้ดีขึ้นในหลายด้าน ขอบคุณครับ
จากที่หัวหน้าฝ่ายค้านได้กล่าวถึงเกี่ยวกับสังคมออนไลน์ ซึ่งต่อไปขอเชิญผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่หนึ่งครับ เชิญครับ
เรียนคณะกรรมการและสวัสดีผู้ชมทุกท่าน กับผมนายอภิสมานฉันท์ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สองคนที่หนึ่งผมคิดว่าสื่อสังคมออนไลน์ทำให้ผู้คนเชื่อมต่อกันได้ง่ายขึ้น โดยไม่จำกัดระยะทางหรือฐานะ คนในชนบทสามารถเข้าถึงข่าวสารความรู้ และโอกาสเท่าเทียมกับคนในเมือง นอกจากนี้สื่อออนไลน์ยังเป็นพื้นที่รวมกลุ่มช่วยเหลือผู้ประสบภัย ระดมทุนช่วยสังคม สร้างเครือข่ายอาชีพและธุรกิจ หากสื่อสังคมออนไลน์ทำให้สังคมแย่ลงจริง เหตุใดเราจึงเห็นการรวมพลังช่วยเหลือกันมากขึ้นผ่านแพลตฟอร์มเหล่านี้ ขอบคุณครับ
จากที่ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่หนึ่งได้กล่าวมาเบื้องต้นเกี่ยวกับสื่อสังคมไม่จำเป็นที่จะต้องมีเรื่องแย่ๆเสมอนะครับ เรื่องดีๆก็เกิดขึ้นได้ลำดับต่อไปขอเชิญผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่หนึ่งครับ เชิญครับ
เรียนคณะกรรมการและผู้ชมทุกท่าน ผมนายจิรพงษ์ ดำอิ ปัญหาที่มักถูกนำมาอ้างว่าสื่อสังคมออนไลน์ทำให้เป็นพื้นที่ช่วยกระตุ้นให้คนตื่นตัวทางสังคม โดยเฉพาะในยุคที่สังคมเผชิญทางออกที่แท้จริง ไม่ใช่การกล่าวโทษสื่อสังคมออนไลน์ แต่คือการส่งเสริมการศึกษา ปลูกฝังจริยธรรม และสอนให้คนใช้สื่ออย่างมีวิจารณญาณ
จากที่ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่หนึ่งกล่าวมาเกี่ยวกับการควรที่จะมีวิจารณญาณในการรับชมสื่อนะครับลำดับต่อไปขอเชิญผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สองขึ้นมาโต้วาทีครับเชิญครับ
เรียนคณะกรรมการ ผมนายวชิรพล ชูเนตร ฝ่ายเสนอคนที่สอง ผมคิดว่าในอดีตความรู้ถูกจำกัดอยู่ในห้องเรียนหรือหนังสือ แต่ปัจจุบันสื่อสังคมออนไลน์เปิดโอกาสให้ทุกคนเรียนรู้ได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นคลิปสอนฟรี ข่าวสารทันทุกเหตุการณ์ และการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเชิงสร้างสรรค์ สิ่งเหล่านี้ช่วยยกระดับคุณภาพประชากร หากมีข่าวปลอมหรือข้อมูลผิดพลาด นั่นไม่ใช่ความผิดของสื่อ แต่เป็นเรื่องของทักษะการคิดวิเคราะห์ของผู้รับสาร ขอบคุณครับ
จากที่ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สองกล่าวมาเกี่ยวกับข้อดีในการใช้สื่อนะครับลำดับต่อไปขอเชิญผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่สองขึ้นมาโต้วาทีครับเชิญ
เรียนประธานทุกท่าน และกับผมนายยุทธภาวัน สื่อสื่อโยงความสัมพันธ์ของผู้โดยเฉพาะในยุคสมัยเผชิญกับข้อจำกัดระยะทางและเวลาและ คนสามารถติดต่อกับครอบครัวเพื่อนฝูงและคนอื่นๆได้
<laughs>
ขอเชิญ ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สามนะครับ เชิญครับ
กับผม นายศุภชัย เชื้ออุ่น ฝ่ายเสนอ คนที่สาม กระผมคิดว่าปัญหาไม่ได้เกิดจากสื่อ แต่จากการใช้ ฝ่ายเสนอ ขอยื่นว่าสิ่งที่ไม่ใช่ต้นเหตุของความเสื่อมในสังคมแต่เกิดจากการขาดวินัย ขาดวินัย ขาดจริยธรรม และการไม่รู้เท่านั้นสิ่ง เช่นเดียวกันมักมี
หมดเวลาเรากลับไปนั่ง
จากที่ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สามได้กล่าวมาเกี่ยวกับต้นเหตุของความรุนแรงอาจจะไม่ได้มาจากสื่อออนไลน์เท่านั้นนะครับ ลำดับต่อไปขอเชิญผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่สามขึ้นมาโต้วาทีเชิญครับ
ก็เรียนวันศุกร์นี่
เรียนประธานและผู้ฟังทุกท่าน
เอ้าคาบเรา
กระผมนายณัฐพงษ์ ใจผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่สาม
มื้อนี้วันศุกร์
สื่อสังคมออนไลน์ช่วยเปิดโอกาสในการเข้าถึงข้อมูล
ศุกร์ บ่แม่นศุภ
ข่าวสารและความรู้ได้อย่างรวดเร็วและเท่าเทียม
บ่แม่นเรียนวันศุกร์
ไม่ว่าคนจะอยู่ในพื้นที่ห่างไกลหรือทางเศรษฐกิจอย่างไร
บ่สละ ก็มื้อนี้บ่ได้
ก็สามารถเรียนรู้ข่าวสารได้
เลยบ่มีเรียน
ขอบคุณครับ
จากที่ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่สามกล่าวมาเกี่ยวกับสื่อการใช้ออนไลน์นะครับ ลำดับต่อไปขอเชิญหัวหน้าฝ่ายค้านขึ้นมาสรุปการโต้วาทีในญัตติ
เรียนประธานและผู้ฟังทุกท่าน กระผมนายวิศรุต คำไหล
วันจันทร์ก็เรียนอีก
จะมาโต้ในญัตติที่ว่าสื่อสังคมออนไลน์ไม่ได้ทำให้สังคมแย่ลง กระผมเห็นว่าสื่อสังคมออนไลน์ไม่ได้ทำให้สังคมแย่ลงโดยตัวของมันเอง ตรงกันข้าม หากใช้อย่างถูกต้องและมีความรับผิดชอบ สื่อสังคมออนไลน์สามารถเป็นพลังสำคัญที่ช่วยพัฒนาความรู้และความเข้าใจความเท่าเทียม ดังนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นควรถูกแก้ที่พฤติกรรมของผู้ใช้ ไม่ใช่การโทษสื่อสังคมออนไลน์ ขอบคุณครับ
เชิญหัวหน้าฝ่ายเสนอขึ้นมาสรุปครับ เชิญครับ
เรียนประธานและผู้ฟังทุกท่าน กับผมนายธนพล ทวีวัฒน์ จะมาสรุป ข้อเสนอว่า สื่อสังคมออนไลน์ไม่ได้ทำให้สังคมแย่ลง แต่กลับเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาสังคมหากใช้อย่างถูกต้อง ปัญหาที่เกิดขึ้นเรื่องของคน ไม่ใช่สื่อ การกล่าวโทษสื่อคือการมองข้ามรากเหง้าของปัญหาที่แท้จริง ดังนั้นฝ่ายเสนอ ขอให้ทุกท่านเห็นด้วยกับญัตติว่าสื่อสังคมออนไลน์ไม่ได้ทำให้สังคมแย่ลง ขอบคุณครับ
ลำดับต่อไปขอให้คณะกรรมการรวมคะแนนและประกาศผลคะแนนครับ
ผลการโต้วาที ในญัตติ สื่อสังคมออนไลน์ไม่ได้ทำให้สังคมแย่ลง ผลคะแนนฝ่ายเสนอ สองร้อยสอง ฝ่ายค้าน
อะไรวะ
ร้อยเจ็ดสิบสองครับ ผู้ชนะเลิศฝ่ายเสนอครับ ขอบคุณครับ
ฝ่ายฝ่ายเสนอชนะเพราะเนื้อ เนื้อหาและการโต้แย้งดีเข้าใจง่าย
ใครเนี่ย
ส่วนส่วนฝ่ายค้านมีเนื้อหาพูดโต้วาทีที่ซับซ้อนทำให้เข้าใจยาก
มันสิหายเลย
ส่วนฝ่ายเสนอพูดง่ายจึงเข้าใจง่าย ขอบคุณครับ